สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ และคลิปวิดีโอนี้เราจะมาแนะนำเทคนิคการทำซ้ำวิดีโอครับ การทำซ้ำวิดีโอเนี่ยมันดียังไง มันก็คือการที่เราเอาภาพหรือฉากที่เราต้องการจะให้มันฉายซ้ำเนี่ยเข้ามาเพิ่มในคลิปของเรา อย่างเช่นฉากแบบไหนครับ ฉากที่เรา เตะฟุตบอลเข้าประตู หรือว่าฉากที่เรา ไปเล่นสนุกกับเพื่อนๆแล้วเพื่อนๆอาจจะลื่นหกล้มกลายเป็นฉากตลก แล้วเราต้องการจะให้มันมีการฉายฉากนั้นซ้ำอีกสักครั้งหนึ่งเพื่อให้คลิปวิดีโอมันดูน่าสนใจมากขึ้นนั่นเอง และสำหรับตัวอย่างในคลิปนี้ผมจะเอาฉากที่ผม ฆ่าบอท <laughs> คือยิงบอทตายตรงนี้นะครับนะเป็นภาพความสำเร็จของผมนะ ผมจะให้มันฉายซ้ำอีกสักหนึ่งรอบ วิธีการจะเป็นยังไงมาดูกันนะครับ อันดับแรกเราจะต้องเลื่อนคลิปวิดีโอให้ตรงกับเส้นสีชมพูเพื่อเลือกฉากที่ต้องการนั่นเอง นั่นก็คือฉากนี้ ผมต้องการเลือกตั้งแต่ฉากนี้ จากนั้นเราก็ตัดครับแบ่งมันออกไป แล้วก็เลื่อนไปจนสุด ในฉากที่เราต้องการ ตรงนี้นี่เห็นไหมบอทตายตรงไหน บอทตายตรงนี้นะครับ เราก็แบ่งเสร็จให้เรียบร้อย จากนั้นทำยังไงครับ มาเลือกคลิปวิดีโอให้เป็นกรอบสี อะไร สีขาวแบบนี้ จากนั้นมานี่เลยครับ เลื่อนมาหาคำว่า สำเนา มันจะอยู่ทางด้านล่างนะครับ นี่มันจะอยู่ทางด้านล่างตรงนี้นะ กดเข้าไปสิครับ รออะไร <laughs> กดปั๊บ เมื่อกดปุ๊บจะสังเกตว่ามีคลิปวิดีโอขึ้นมา 2 อัน นี่ 2 อันเลยนะครับ มันก็คือฉากเดียวกันนั่นแหละ แต่ถ้าเราจะทำให้มันเห็นภาพชัดเจนขึ้นต้องทำยังไงครับ เราจะต้อง ขยายมันสิครับใครที่จำเทคนิคเดิมไม่ได้นะ เราสามารถที่จะดูคลิปนี้แล้วก็ทำตามไปด้วยได้เลยนะ ดูนะครับ ขยายมันขึ้นมา โดยใช้ทำยังไงครับ เมื่อเรากดที่ไปคลิปแล้วกรอบสีขาวขึ้นมาแบบนี้จะขึ้นกรอบสีเขียวทางด้านบน จากนั้นใช้ 2 นิ้วของเราเนี่ยแหละวางลงไปตรงกรอบสีเขียวตรงนี้แล้วก็ซูม ซูมนะครับ ซูม แบบนี้ แล้วก็ใช้ 1 นิ้วในการเลื่อนตำแหน่งที่เราต้องการ เห็นไหม เริ่มจะเห็นเป้าหมายชัดขึ้นแล้วเห็นไหมครับ ทีนี้ เราลองมาชมคลิปวิดีโอกัน กดที่ตำแหน่ง play
ยิง
นี่ เป็นไงครับ ดูนะ
เอายิง เอา
แบบนี้นะครับ แค่นี้เองสำหรับเทคนิคการทำซ้ำวิดีโอครับผม ผมว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กับคลิปนี้ กด Subscribe ติดตามช่องของเราด้วยนะครับ เราจะมีเทคนิคดีๆ ของการตัดต่อคลิปวิดีโอด้วยแอป vllo มาให้กับทุกคนอีกแน่นอนครับ สวัสดีครับ